เข้าไปให้เทียนดับนะ อ่ะเดี๋ยวนะสี่จุดให้
ใช้อย่าหายใจรถ ไม่ใช่
No.
เดี๋ยวไป happy birthday ยายนะ วันนี้วันเกิดยายนะ ร้อง happy birthday เป็นไหม เป็นเปล่าน้องนนท์ ร้อง happy birthday เป็นเปล่า
ไหนบอกพ่อไปด้วย บอกพ่อยัง
พ่อ
Happy birthday แม่ เอาแล้วเร็วเร็วเร็วเทียนไปแล้ว
ตัดยายมาไง
พ่อปะ ปะ อ่ะพี่โดนถือ
พี่โดนเป็นคนถือเร็วเร็ว
พี่โดนถือ
พี่ตู่มา
ปะปะ
เอาไว้ในห้องเลย
ปาพ่อมา นอนด้วยกันเลย
ไอเดียรถอ่ะ
ไม่เป็นไร ระวังน้องตื่น
ไม่อ่ะ
ร้องเพลงเลย Happy birthday to you
Happy birthday to you.
Happy birthday
Happy birthday
อุ้ม หลานแล้วอ่ะ
to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday to you.
จ้า
ขอแม่อธิษฐานหน่อย ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้แข็งแรงแข็งแรงอย่าเป็นลมเหมือนเช้าเลยนะเป็นลมเลย ว่า
ขอบคุณที่ช่วยเลี้ยงหลานค่ะ
ขอให้ลูกหลานทุกคนขอให้มีความสุขความเจริญขอให้แข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยจ้า
ขอให้หลานโตเร็วๆนะ
เฮ้
เลี้ยง
ย
เนี่ย
มีลูก
นิ่งนิ่งเว้ย
หลานโตเร็วๆนะ
แล้วเลี้ยงง่ายอันนี้มีลูกเลี้ยงง่ายอย่าเจ็บอย่าป่ว
ดูหลานก็นั่นเลยเกาะยาย
ยนะจ้า
ดูหลานเกาะยาย
เย้
เฮ้ย
ได้แต่ไม่มีเสียง
ตัดได้เลยจ้ะ
โอ้ยคนนี้ดูคนนี้ก็
ตัดเนี้ย
มากินเค้กแล้วกินเค้ก
นอน คนนี้ก็นอนอ่ะสนุก
ไป
จ้าจ้าจ้า
เอาออกมา
เทียนจะหมด
ได้กินเลยไหมเดี๋ยวตัดมาให้
ยัง
เดี๋ยวค่อยๆตัดไป
อ่อนอีกชิ้นหนึ่งนะ
ไป
มันน่าจะอร่อย
รู้เรื่องกับเขาไหมเนี่ยเราอะ
คืนนี้
ยังไม่ได้
โอ้นอนไม่สนใจ
จะนอนดีจริงหมังคืนโอ้ยปวดท้องเนาะ
เดี๋ยวไปตัดมาให้นะคะ
ปวดท้องนอนไม่ได้เลยอ่ะ
คนนี้อยาก อยาก
ถอยไปเดี๋ยวนี้
ดูเบา
ท้องนอนไม่ได้อ่ะ
ไป ไป
ไปกินเค้กป่ะกินเค้กป่ะกินเค้กไปกินเค้ก
กินแล้วไม่ดื้อ